สวัสดีค่ะ รายการค้านี้เป็นการขายสดสินค้าและให้บริการ พิมพ์ใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ PDF ส่งให้ลูกค้าค่ะ ในวันที่ สอง มกราคม ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัทฟู้ดการ์เด้นจำกัด คือเตาอบไฟฟ้า หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ สามหมื่นห้าพัน บาท และให้บริการติดตั้งเตาอบฝังในเคาน์เตอร์มูลค่า สองพัน บาท พิมพ์ใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เป็นไฟล์ PDF ส่งให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันที่ส่งสินค้า รับชำระเป็นเงินสดค่ะ เข้ามาที่ SmartBiz สามหกหก ค่ะ คลิกเลือกแท็บ Order to Cash ค่ะ คลิกเลือกรายการขายสด วงเล็บใบกำกับภาษี ทับใบส่งของ ทับใบเสร็จรับเงินค่ะ จากนั้นคลิกที่บวกเพิ่มค่ะ จะขึ้นหน้าต่างให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ วันที่เอกสารให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สอง มกราคมค่ะ คลิกตกลงค่ะ รหัสลูกค้า คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเลือก ซี ศูนย์ สี่ ค่ะ ชื่อลูกค้า บริษัท ฟู้ดการ์เด้น จำกัดค่ะ เดือนที่ใช้ภาษีคือเดือนที่หนึ่ง ถูกต้องแล้วค่ะ ลงมาที่ช่องรายการสินค้าด้านล่างนะคะ รายการที่หนึ่ง รหัสสินค้า คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเลือก จี สี่ ค่ะ ชื่อสินค้า เตาอบไฟฟ้า จำนวนหนึ่งเครื่อง ราคาต่อหน่วยคือ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จากนั้นคลิกที่เพิ่มรายการนะคะ คลิกที่บริการค่ะ คลิกเลือก จี ห้า ค่ะ เป็นค่าติดตั้งเตาอบจำนวนหนึ่งครั้ง ราคาต่อหน่วยคือ สองพัน บาท รวมเป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพัน บาท คือยอดก่อนแวตนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยอดชำระ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้าได้ชำระเป็นเงินสดนะคะ มาที่ช่องการชำระเงินด้านล่างค่ะ ให้ติ๊กถูกที่เงินสด จำนวนเงิน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เมื่อเรากรอกรายละเอียดครบแล้ว ให้คลิกที่บันทึกได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้าของเลขที่เอกสาร ชื่อลูกค้าคือบริษัท ฟู้ดการ์เด้น นะคะ วันที่เอกสารคือวันที่สอง ยอดเงินคือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สถานะคือสำเร็จนะคะ เราจะคลิกเลือกเอกสารใบนี้มาพิมพ์ใบกำกับภาษีกันค่ะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ คลิกที่พิมพ์นะคะ ก็จะขึ้น Preview ของใบกำกับภาษีหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ให้คลิกเลือกไฟล์เป็น PDF นะคะ แล้วคลิกที่พิมพ์ เพื่อส่งให้ลูกค้าต่อไปค่ะ